สวัสดีครับ วันนี้จะนำเสนอ Galaxy Note 2 ต่อกับ USB เพื่อเสียบเมาส์นะครับ ดูว่า Galaxy Note 2 สามารถใช้เมาส์ได้หรือเปล่า ลองมาดูกันนะครับ อุปกรณ์ก็จะมี Galaxy Note 2 แล้วก็ตัวแปลง USB นะครับ สามารถเสียบทั้ง thumb drive ทั้งเมาส์ ได้เลยนะครับ ลองดูนะครับ ขั้นตอนก็คือเอานี่ สายแปลงนะครับ มาต่อที่ ตัว Galaxy Note 2 นะครับ ต่อเข้าไปแล้วมันจะขึ้นว่า เชื่อมต่อ USB นะครับ แล้วก็นำด้าน USB มาเสียบกับเมาส์ที่เราเตรียมไว้ เสียบเข้าไปแล้วนะครับ เรามาดู ว่าจะใช้งานได้จริงหรือเปล่า นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ สามารถใช้ได้เลื่อน นะครับ เรามาลองเข้าเว็บไซต์ดู PDA ใช้ได้จริงนะครับ ไม่ได้โกหกนะครับ ใช้ได้จริง ลองกันมาแล้วนะครับ ครับผมขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ